วันนี้อากาศดี อากาศ ช่วงฤดูใบไม้ผลิของอังกฤษ ใบไม้กำลังออกดอก ออกใบออกดอก กำลังจะเข้า summer time แล้ว ว้าว รถมา ดอกไม้ดอกหญ้าก็จะขึ้นข้างทางแบบนี้นะคะ ต้นเขี้ยวสิงโต ดอกสีเหลืองๆ ดอก ดอกเขี้ยวสิงโต เขาเอาไปทำกินได้นะ แต่ตรงข้างทางนี่กินไม่ได้นะ ขี้หมาเยี่ยวหมาต้องเก็บในป่าที่สะอาด อากาศดีมาก อันนี้โรงงานเบเกอรี่ เขา make pie make เบอร์เกอร์ นี่ท่ารถบัส ฝรั่งสองผัวเมีย จักรยานคู่ใจ จักรยานเงินล้านนะจ๊ะ พาไปพากลับ สร้างเงินได้เยอะแล้วเนี่ย